ดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจแอด White พาดูบอลนะครับมาพบกับเกมคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบนครปฐมยูไนเต็ดในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีฟุตบอล FA Thailand Youth League เฟสที่ 2 นะครับ ก็พูดในแง่ของเชิงพัฒนาการไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันครับสนามฟุตบอลแบบนี้แล้วเปิดมาโอ้โหเมืองทองซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เผลอแป๊บเดียวฮะ แม่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าใครยิงครับ เป็นหมายเลขเข้าไปครับหมายเลข22ฮะเป็นทางฝั่งของธนดลพลสันครับ แหมซัดเข้าไปไม่เหลือครับจังหวะนี้ ทองวางยาวขึ้นมาจังหวะนี้บ้างครับ แหมวิ่งขึ้นมาเร็วเหลือเกินครับเข้าขวาแล้วยิงเอ้าเซฟไปขวาแล้ววิ่งเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับพยายามจะเบียดแล้วยังจะขืนตัวยิงได้อยู่ครับ โอ้โหทำได้ดีฮะ เซฟมือเดียวแล้วมันเอานะลองมาดูภาพช้านะครับแล้วตวัดยิงจะล้มอยู่แล้วครับ โอ้แล้วประตูอย่างนฤการก็เซฟไม่ได้ฮะเมธาวินเนี่ยพยายามประคอง บัง โอ้โหบังเหลี่ยมไม่ให้ยิง แหม ภาพชอจังหวะนี้ทะลุขึ้นมาแล้วเมืองทองขึ้นมา2ครับแล้วเซนเตอร์ไปไหนหมดแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วครับเมืองทองจับยาวลึกมายิงเรียบร้อยเลยฮะนี่ครับ โอ้โห นี่ครับเซนเตอร์หายหมดครับ มาจังหวะนี้ครับโอ้โห ทะยานขึ้นมาแล้วยิงโอ้โหงัดกระโดดข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ กระชากมาเองในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหไปประกบ2แล้วข้างในไม่มีใครเลยครับ กลับมาชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับเกมเริ่มครับครึ่งหลังเนี่ย ฝั่งที่เขี่ยบอลเป็นทางฝั่งของนครปฐมยูไนเต็ดครับได้เริ่มเขี่ยบอลก่อนนะ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ครึ่งแรกเป็นเมืองทองที่ขึ้นนำไปก่อน3-0ครับเริ่มตั้งเตะกันขึ้นมาใหม่ครับของทางฝั่ง เมืองทองโอ้โหเพชรหน้ากรอบเขตโทษตรงนี้แล้วมาดูล้มดีดมาชาร์จเรียบร้อยเลยครับโอ้โหประมาทไปหน่อยครับ โอ้โหต้องรีบกดเอาไว้เนี่ย โอ้โห นัดครับ ภาพเนี่ยดูภาพช้าครับตัดมากิติพงษ์แสงซื่อจมูกไวครับเข้าไปพัวพันเอาไว้แล้วก็ดีดไหลแม่ต่อส้นมา โอ้โหแล้วชาร์จเข้าไปเลยครับ แม่ก็กล้าเล่นหน้าวันนี้ครับแม่ tackle เหลี่ยมนี้หนากว่าของทางฝั่งเศรษฐวุฒิฮะ มาให้ มงคลเมืองโคตรพลาดตรงกลางแล้วมาดูเกมโต้จังหวะนี้ของ เมืองทอง จ่ายไปครับหมายเลข23ของเพชรศิวะครับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหอ้าวชนเสาโอ้โห เกือบไม่ได้ แม่ซัดเข้าไปครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นใครนะฮะหมายเลข11ครับยิงย้อยๆข้ามมือผู้รักษาประตูเนี่ยฮะ